สวัสดีครับ บอลยูโรป้าลีกเมื่อคืนนี้ครับแมนยูไปเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ครับ แมนยูนั้น ผู้เล่นหลักๆก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็ฮอยลุดคริสเตียนอีเล็กเซนเอ็กซานโดมาติเนสสเตอัวนะครับมี อาเดียนซุดดาวิด มิคูเลส ดานิเอลบิลิเกีย ครึ่งแรกแมนยูทำเกมได้มากกว่านะครับ ยิงเข้ากรอบไปทั้ง3ครั้งนะแต่ไม่สามารถเป็นประตูได้ จบครึ่งแรกก็เสมอกันไป 0-0 กลับมาครึ่งหลังไม่ถึงนาทีกานาโชครับ เป็นตัวสำรองได้บอล จากจังหวะที่สเตอัวบูคาเรสต์จ่ายพลาดหลุดไปยิงด้วยซ้ายแต่บอลชนเสานะครับ นาทีที่ 60 แมนยูขึ้นนำครับเป็นจังหวะที่ไมนู เปิดบอลจากขวามาให้ดาโลครับ ที่ถูกเปลี่ยนลง ที่เปลี่ยนจากแบ็คขวามาเล่นแบ็คซ้ายครับเติมขึ้นมาชาร์จเสาสองเข้าไป นาทีที่ 63 บิลิเกียครับมีโอกาสยิงครับนอกกรอบแต่บอลชนคานครับยังไม่ข้ามเส้นนะครับโอ้โห ยังไม่เข้านะครับตรงนี้ นาทีที่ 68 แมนยูขึ้นนำเป็น 2-0 จากการนาโชครับจ่ายหักข้อมาทางซ้าย ให้กับ ไมนูครับยิงเข้าไปครับโอ้โห เป็นประตูขึ้นนำ 2-0 นะครับ นาทีที่ 78 ครับฮอยลุน ได้บอลจากจังหวะที่ไมนูจ่ายมาให้แต่ยิงเข้าข้างตะข่ายครับจบเกมแมนยูบุกมาเอาชนะ2-0ครับ จบนัดที่ 8 ฟุตบอลยูโรป้าลีก เฟสนะครับ มีได้อันดับ 3 ครับเป็น 18 คะแนนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติครับส่วนสเตอัวนะครับมี 11 แต้ม หล่นมาอยู่อันดับที่ 11 ครับ ได้ไปเล่นเพย์ออฟนะครับแล้วเพื่อนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ